สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาอยู่กันที่ ไอ ดี ห้า นะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดกาชานะครับ เพราะว่า ไอ ดี หลักนี่เปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดจนครบ สองพันหนึ่งร้อย รูบี้นะครับ ก็ได้เปิดกล่องการันตีนะ ไปดูกันได้นะครับว่า ไอ ดี หลักเนี่ยเปิดนะครับกาชาปกตินะครับ ได้ตัวอะไรบ้าง แล้วก็การันตีได้ตัวอะไรนะ โอเค ส่วน ไอ ดี ห้า นะครับ ก็เป็น ไอ ดี รอง ไอ ดี เดียวนะครับที่อ่ารูบี้ครบ สามร้อย นะ ยังไม่ต้องรอปิดลีกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอปิดลีกนี่มีโอกาสที่จะตลาดวายนะครับ อ่ะเดี๋ยวกดรับตั๋วมานิดนึง คือตั๋วเนี่ยเดี๋ยวเปิดรัวๆทุก ไอ ดี แน่นอนนะครับ เพราะว่าก็อยากได้อ่าโซเอกับเบนิมารุเนี่ยมารีวิวด้วยนะครับ แต่หลักๆเนี่ยคงจะต้องการริมูรุกับมิริมนะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ยก็อยากได้ทั้งริมูรุนะครับ อยากได้ทั้งมิริมนะ เพราะว่าตัวจระเข้ผมก็ยังไม่ได้ปั้น max นะครับ คืออยากจะปั้นตัวใหม่ๆมากกว่า อ่า ว่าง่ายๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับ โอเค เพิ่มโอกาสนะครับ สองวันเท่านั้นนะ แต่ก็ทันนะครับ ทันปิดลีก พี วี พี นะครับ อ่ะ ปิดลีกก็มาแย่งกันสักนิดนึงนะ คือมันต้องแบบแย่งกันเยอะอะ เพราะว่าเปิดกันกระจุยแน่นอนนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ หลังเที่ยงคืนเนี่ย ก็วัดดวงกันเอาแล้วกันนะ ว่าใครจะโชคดีนะครับ ใครจะได้นะครับ ใครจับไม่ได้ อ่ะ มาดูกันครับว่า ไอ ดี ห้า จะมาบ้างหรือเปล่า โอ้โห ตัวแรกเปิดด้วยขบวนการเจ็ดดาวมูดอัศวินชั้นต้น จะเละไหมเนี่ย โอ้โห มาแล้วแปดดาวธรรมดา แต่ว่าเป็นตัวบราวนี่นะครับ นักผจญภัย โอ้โห ไอ ดี รองนี่ผมเปิดไม่ถึงการันตีแน่ๆนะ อาบราวเทพซุดนะครับ ก็พอจะใช้ได้อยู่แหละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตัวธาตุไฟเนี่ย อ่า มันใช้ได้นะครับ เพราะว่าตัวเจ๋งๆธาตุไม้มันเยอะนะ ก็เอาไว้วิ่งไวนะครับ buff สะท้อน damage นะครับ แต่หลักผมไม่ค่อยได้ใช้ละนะครับ ไอ ดี รองนี่ คือ ไอ ดี รองๆผมเนี่ย จะปั้นตัวแบบเจ๋งๆเท่านั้นน่ะ เพื่อที่จะมาใช้งานจริงๆเลยนะครับ เอาแบบโหดๆเลยนะ โอ้โห แต่ดูเหมือนว่า ไอ ดี ห้า เดือนนี้ทำไมเนี่ย โอ้โห แดนนี่ห้ามปรามด้วยใบเหลืองนะ ขอเถอะนะ สักตัวหนึ่งขอร้อง โซเอเบนิมารุก็ได้ครับ เอามารีวิว โอ้โห ยังเป็นขบวนการเจ็ดดาวอย่างต่อเนื่อง ใจคอจะโหดร้ายไปไหน โอ้โห รูบี้หมดแล้วนะครับ หมดโควต้าแล้วนะ หมดโควต้าแล้วนะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับ ของ ไอ ดี รองนะครับ เพราะว่าตั้งใจว่าจะเปิดได้อีกสัก ไอ ดี ละหนึ่งรอบนะครับ คือเดือนหน้าเนี่ยเป็น Ranger ตัวปกติจากตัวเกมนะครับ อ่า แล้วก็ตกที่รอบแสงและมืดตัวใหม่นะครับ อ่า เพราะว่าหนึ่งปีเนี่ยแสงและมืดตัวใหม่จะมา สามครั้งใช่ไหม มามีนานะครับมามีนา แล้วก็เว้นนะครับ อ่าเมษาพฤษภามิถุนาแล้วก็เป็นกรกฎานะครับอ่าแล้วก็จะเป็นพฤศจิกนะครับปีหนึ่งจะมาสามครั้งนะคือมันนับตั้งแต่ตอนนู่นเลยครับบราวน์สกุมิกับโคนี่อามาเรสึที่เริ่มที่เดือนพฤศจิกนะครับคือถ้าเกิดไม่มีการเปลี่ยนแผนเนี่ยก็ จะตกรอบแบบนี้นะอ่ะซึ่งตัวแสงมืดก็จะเป็นลักษณะตัวเสริมทีมนะตามที่บอกครับอยู่ที่ว่ามันจะแบบโหดจัดแค่ไหนส่วนใหญ่คือจะโหดถึงขั้นโหดจัดนะตัวแสงระมืดนะครับแต่ว่าเวลร้อยสี่สิบมันก็เลยนำมาเสริมทีมนะหลักๆก็เลยอยากจะให้เปิดโคราโบรอบนี้ก่อนนะครับอ่ะเปิดตัวเลยแล้วกันนะ ไอ ดี นี้เพราะว่าอยากได้จริงๆแต่ไม่อยากได้ตัวแบบนี้ โอ้โห นี่เพิ่มโอกาสใช่ไหมเนี่ย เพิ่มโอกาสเกลือหรือเปล่าโอ้ ไอ ดี ห้านี่ก็ต้อง ปาดน้ำตากันต่อไปนะมาซะหน่อยโอ้โหมูลชุดฟ้าเป็นตัวเกลือในกาชาจริงๆ โอ้โหหลายคนบอกว่าไอ้ตัวนี้จะกลายเป็นตัวเกลือในกาชานะครับ ก็เป็นแบบนั้นจริงๆเลยนะ ก็ยังไม่ได้ตัวมารีวิวสักทีนึงเดี๋ยวรอดู ไอ ดี อื่นนะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยอยากจะให้รีวิวโซเอนะครับกับเบนิมารุจริงๆนะ อากบนะครับผมเก็บเอาไว้ก่อน คือนะครับ มีมีน้องๆถามมาอยู่เหมือนกันว่าทำไม ไอ ดี นี้นะครับถึงอ่ากบก็มีเยอะมากเยอะมากนะครับปั้น max ได้สามตัวนะกบ ไอ ดี ห้าเนี่ยโควต้าปั้น max ได้สามตัวก็มีคนถามว่าทำไมถึงอ่ายังไม่ปั้นดุริยางยังไม่ปั้นจระเข้ max นะครับอะไรประมาณนี้นะครับอ่าคาริอะไรประมาณนี้นะครับ คือ step ผมเนี่ยมันจะมีเรื่องของการทำช่องด้วยเราก็อยากจะได้ตัวใหม่ๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอ่าคลิป Battle เนี่ยผมก็จะเป็นตัวร่าง max นะครับส่วนใหญ่จะเอาร่าง max เนี่ยมาตีกันนะมันจะได้แบบเห็นผลชัดเจนกว่านะครับผมก็เลยมักจะเก็บกบนะคือด้วยความที่ว่า ไอ ดี ห้า ของผมเนี่ยอ่ามันก็จบ เพชรหนึ่งนะครับจบเพชรหนึ่งได้นะเพราะว่าเนี่ยมีไทกะมีคิงจริงๆถ้าเกิดปั้นขึ้นมาเนี่ย ไอ ดี นี้จะจบเพชรหนึ่งสบายๆเลยนะอันนี้ก็ยังเหนื่อยยังเหนื่อยอยู่เหมือนกันอ่าเวลาจบเพชรหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่ายังเหนื่อยอยู่นะครับ ก็ยังไม่อยากปั้นนะจริงๆเนี่ยผมปั้นได้นะปั้นจระเข้ max นะครับ อ่าดุริยางอาจจะยังก็ได้เพราะว่า ไอ ดี นี้ผมทาง combo ตัดแร่ยังไม่มีนะเล่นเป็นทาง skill ล้วนๆเลยนะครับแต่ก็อดทนสู้ต่อไป อ่ะไม่เป็นไรผมก็เก็บกบไปเรื่อยๆนะคือด้วยความที่ว่าทีมเดิมเนี่ย เนี่ยสัปดาห์นี้ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับแถมโดนตีเละเทะด้วยนะคือตั้งรับลืมเปลี่ยนตัวนะครับ คือมันยังสามารถแบบ เล่นแถวๆนี้นะครับยังยังได้อยู่นะผมก็เลยแบบว่า อ่ะไม่เป็นไรยังไม่ปั้นเก็บเอาไว้ก่อนทั้งๆที่จริงๆเนี่ยมันปั้นได้นะครับ ปั้นแล้วเนี่ย ทีมก็จะถือว่าแข็งแกร่งเลยล่ะในลีกเพชรนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยผมเนี่ยเหมือนประมาณว่าอยากจะหนึ่งคือรีวิวอ่ะเป็นหลักเลยรีวิวแบบ ตัวเจ๋งอ่ะสมมติเป็นตัวเจ๋งจริงๆปั้น max มารีวิวเนี่ยก็จะเป็นตัวใหม่ๆนะ อ่าแล้วก็ทำให้ทีมโหดขึ้นด้วยนะครับสองคือถ้าเกิดตัวใหม่ๆมันโหดมากๆด้วยเนี่ยโอ้ยมันก็จะยกระดับทีมเพิ่มขึ้นไปอีกนะ ไอ ดี นี้ก็อาจจะข้ามขั้นไปเลยนะครับสามารถดันขึ้นไปที่ Master สาม ได้ซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ยลีกสูงสุดนะครับที่ขึ้นไปก็ ไม่แน่ใจนะว่าขึ้น Master สามหรือยังหรือว่าสุดแค่เพชรหนึ่งนะครับคือผมเล่นไปเรื่อยๆนะเราไม่ค่อยซีเรียสอะไรมากมายนะครับ คืออยากจะให้น้องๆได้เห็นเลยนะครับว่าสายฟรีนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ไอ ดี ผมเนี่ยฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เล่นแบบเรื่อยๆชิวๆครับคือตัวมันแบบว่าถือว่ามันมันพอใช้ได้แล้วอะ เอาแบบ อ่าจบเพชรหนึ่งก็สบายใจแล้วนะผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยปั้นทีมจบเพชรหนึ่งก็สบายแล้วได้ ruby นะครับสัปดาห์ละหนึ่งร้อยหกสิบ ruby ใช่ไหมเดือนหนึ่งก็หกร้อยสี่สิบ ruby นะครับได้ลุ้น Ranger นะครับแบบสามร้อย ruby เนี่ยสองรอบนะครับที่เหลือเป็นตั๋วอีกเออบางคนอาจจะเอาตั๋วไปเปิด Ranger นะครับเอา ruby ไปเปิดเกียร์ก็ได้นะ step ใคร step มันครับแต่ถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ที่แบบว่าสร้างใหม่ๆหน่อยผมอยากให้เปิด Ranger เป็นหลักนะครับเพราะว่า Ranger มันจะยกระดับทีมได้ดีเพราะว่าเกียร์เนี่ยอ่ะยังพอที่จะเอาเกียร์ฟรีนะครับไปใส่ได้คือเรื่องของ bot เนี่ยผมสอนเสมอนะครับ bot มันมีหลายระดับมาก bot แบบอ่อนๆเลยกากๆเลยนะครับ ก็มีนะครับอ่า bot กลางๆนะครับขึ้นอยู่กับ Ranger แล้วก็เกียร์กับ bot โหด bot โหดนี่คือ มันพึ่ง Ranger เป็นหลักนะครับเกียร์นี่ใส่เกียร์ยังไงก็ได้นะบางคนที่ใส่เกียร์แบบมั่วมากนะครับแต่ bot ก็โหดได้ เอาจริงๆผมถึงบอกว่าพึ่ง Ranger เป็นหลักก่อนนะครับอ่า ไอ ดี ที่สร้างใหม่ๆนะครับก็อยากจะให้เน้นไปที่รอบโคโรโบ Ranger เพราะว่ามันมีตัวเก่งแล้วก็สามารถที่จะปั้น max ได้นะครับ อ่าดูอย่าง ไอ ดี นี้เนี่ยตัว max ครับ ไทกะ max ครับอ่าคิง max ครับแล้วก็เรียว max ครับ อ่ามีคนถามว่าปั้นเรียว max ได้ไหมอยากให้ลุ้นได้มิลิมกันนะลุ้นเอามิลิมกันก่อนดีไหมเออแล้วก็เลือกนะครับ เพราะว่าเดือนหน้าเป็น Ranger ปกติเราก็ไม่การันตีนะเพราะมันจะเก่งระดับไหนนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แบบโหดมากมายนะครับ อ่านี่เห็นไหมการที่เรามีตัวดีๆ max ครับมันจะเล่นง่ายขึ้นสนุกขึ้นนะ คือผมมีหลาย ไอ ดี เนี่ยเวลาเล่น พี วี พี นะครับก็ต้องการที่จะอ่าเหมือนแบบจบเกมไวๆสักนิดนึงอ่ะอ่าประมาณนี้นะครับ อ่า ไอ ดี นี้อ่ะคนไทยโอ้ยูสามสิบห้าเองมาขอลองเล่นซะหน่อยแล้วกัน คือขี้เกียจ รีหาอะไรมากมายนะครับ โอเคคิงนี่ก็จะสู้กับเมดิโอดัสได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าชนะ คือเขาจะยืนยืนยืนคุยกันนานขึ้นน่ะ อ่าประมาณนั้นคิงนี่ก็ damage ไม่ได้เป็นตัวหลักนะแต่ว่า อ่า skill นะครับปั่นป่วนนะครับเนี่ยสร้าง summon ขึ้นมาเนี่ย โอ้จะรอดไหมเนี่ยทีมนี้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับอ่ะข้างหลังผมเก็บกวาดได้แล้ว อ่า ไอ ดี นี้นะครับก็ ขาดตัว reset เสียดายอยู่เหมือนกันนะเหมือนจะเป็น ไอ ดี เดียวอ๋อมี ไอ ดี หกด้วยที่ยังไม่มีตัว reset นะครับมี ไอ ดี ห้ากับ ไอ ดี หกของผมเนี่ยยังไม่มีตัว reset นะนอกนั้นมีหมดแล้วนะครับคือมีมันจะใช้ประโยชน์ได้ดีมากนะครับสำหรับ Ranger ที่แบบว่า cooldown skill เยอะๆตามปกตินะครับก็คือสิบสองวิกับเก้าวินะครับ มันจะได้ใช้งานได้ง่ายๆหน่อยนะ อ่ะกด auto เลยดีกว่าค่อยๆปั้นทีมกันไปนะครับน้องๆอ่า เป็นกำลังใจให้นะอยากจะให้เปิดได้นะครับรอบนี้คือหลักๆสามตัวครับริมูรุมิริมโซเอนะครับอ่าเบนิมารุนี่ก็ได้อยู่เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาเป็นอ่าสายไหวพริบอ่ะเดี๋ยวมา พูดคุยกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่ามีน้องๆบอกว่าอยากจะให้รีวิวโซเอนะครับเบนิมารุกับการใส่เกียร์นะครับริมูรุกับมิริมข้ามไปก่อนแล้วกันเพราะว่าอ่ารีวิวนะครับแล้วก็แนะนำไปเยอะแล้วนะครับอ่าเบนิมารุนะครับเขาเป็นสายไหวพริบที่มี damage อ่ามี damage นะครับก็ไม่ทะลุมาตาแต่ว่ามันก็พอจะใช้ได้ละถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในลีกที่สูงมากนักนะครับกับบางคนอาจจะชอบเป็นการส่วนตัวนะตัวสายไหวพริบมี damage นะครับเราก็ต้องใช้ไม้คทาแห่งเกียรติยศอ่าใส่เหมือนไทกาผมเลยไทกาผมเนี่ยเกียร์ อาวุธเนี่ยผมยังใช้อันนี้อยู่เลยนะครับนี่ไม้คทาแห่งเกียรติยศเป็นเกียร์ฟรีหายได้ครับเอาค่าพลังเวทโจมตีเยอะๆนะครับ อ่าซึ่งมันได้ลด cooldown Ranger ด้วยนะครับซึ่งใช้แค่ ultra ก็พอนะครับส่วนเกียร์ช่องกลางเนี่ยก็เป็นเกียร์ป้องกันที่ดีที่สุดถ้าเป็นเกียร์ฟรีก็โล่แห่งการปกป้องนะแต่ผมใช้รองเท้าเรียวนาดไม่เอา option นะครับเพราะว่าค่าเดิมมันดีแล้วนะครับพลังชีวิตหลบ skill ต้าน skill คืออย่าลืมนะว่า Ranger เนี่ยเอาจริงนะถ้าพลังชีวิตไม่ไม่เยอะเนี่ยเน้นหลบ skill เอาไว้ก่อนให้ Ranger เนี่ยมันมันแบบยืนได้นานสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะฉะนั้นเบนี้มารู้เนี่ยไม้คทาแห่งเกียรติยศนะครับนอกนั้นเกียร์ฟรีชิ้นอื่นก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ามันจะมีอะไรอ่ะไอกระทานกแก้ว จากห้าดาวเป็นหกดาวนะครับแล้วก็มันจะมีอ่าไม้คทาที่เป็นแบบเวท เปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุดนี่สามร้อยแปดสิบสี่เปอร์เลยนะแล้วก็อัตราออก skill อันนั้นก็ใส่ได้เหมือนกันที่เหลือก็ไปปรับเกียร์ช่องอื่นๆเอานะอ่ะแต่ผมหลักๆเนี่ยผมจะชอบไม้คทาเกียรติยศเพราะว่ามันอ่าลด cooldown Ranger นะครับช่องกลางก็โล่แห่งการปกป้องช่องสุดท้ายก็กระเป๋าออก skill นะครับแล้วมันก็ได้หลบ skill ด้วยอ่ะก็เป็นเกียร์ที่สำหรับใส่เบนิมารุนะครับเอาตัวนี้ใช้ ultra ก็พอนะอ่ะยกเว้นว่าอยากจะเอา damage ให้มันแรงขึ้นก็ทำเป็น hyper ก็ได้เพราะว่าไม้คทามันทำให้ปล่อยตัวได้ไวขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวบอกนิดนึง skill หนึ่งนี่อ่าเป็น skill ยิงใส่ศัตรูนะไม่ใช่ buff นะครับก็กว้างสามร้อยจุด skill สอง สามร้อยห้าสิบจุดมันกว้างอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า cooldown skill มันปกติเลยอ่ะ skill หนึ่ง สิบสองวินะครับ skill สอง ultra สิบสองนะครับ hyper ลดลงมาเหลือเก้านะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งโซเอนะครับตัวนี้ใช้ดีนะคือถ้าเกิด ไอ ดี รอง ไอ ดี ใด ไอ ดี หนึ่งผมเปิดได้นะครับสาม สี่ ห้า หกเนี่ยผมจะปั้น max อยู่เหมือนกันนะตัวนี้ก็เหมือนกับเบนิมารุนะครับที่จะทำเป็น hyper ก็ได้ถ้าเจ้า damage หนักขึ้นนะครับถ้าเจ้าธรรมดาก็ ultra ก็ได้เพราะว่าความสามารถไม่ค่อยมีอะไรมาก อ่าแต่ถ้าเกิดปั้น max แล้วแนะนำให้ทำเป็น hyper นะครับ อ่าพวกความสามารถนี้ค่าแฝง hyper มันจะดีกว่านะครับเกียร์ของโซเอนะครับอ่าโซเอเนี่ยยืนสองร้อยห้าสิบจุดนะครับจะใส่เป็นปืนก็ได้นะเพราะว่ามันเพิ่มระยะยืนไปได้อีกปืนโล่แห่งการปกป้องแล้วก็กระเป๋าเพราะว่ามันอ่าใช้แร่น้อยด้วยนะครับปืนโล่แห่งการปกป้องแล้วก็กระเป๋า อ่าประมาณนี้นะครับการใส่เกียร์นะคือ skill หนึ่งนะครับ buff หน้าป้อม ดีมากครับเพราะว่ามันช่วยทีมหลบต้านนะครับกว้างสองร้อยแปดสิบจุดกว้างอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตัวมันเองยืนตรงกลางครับ buff ครอบหน้าครอบหลังดีนะดีมากครับ skill สองเนี่ยกว้างสามร้อยสามสิบจุดแต่ว่ามันมีการโยนหลังนะครับคือผมเนี่ยอยากจะได้มาทดสอบอยู่เหมือนกันว่าอ่ามันโยนหลังเป็นหลักเลยหรือเปล่าถ้าโยนหลังเป็นหลักเลยเนี่ยมันก็จะมีอัลกอริทึมที่เหมือนพวกอ่าตัวทนายนะครับหรือว่า skill สอง Burst Missile ของตัวโจคอนดอร์นะครับอันนั้นจะเป็นอัลกอริทึมที่โยนหลังเป็นหลักนะแต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบว่าโยนหน้าบ้างโยนหลังบ้างนะครับมันก็จะไปเหมือนดารุมะแทนอ่าซึ่งแบบนั้นอาจจะไม่โหดมากมันจะไม่เหมือนกับโยนหลังอย่างเดียวนะครับโยนหลังอย่างเดียวนี่ จะโหดกว่านะอ่ะแต่ก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะโอเค ไอ ดี ห้าเดือนนี้ก็หง่อยๆไปแล้วกันเออแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวเดิมพื้นฐานของผมดีอยู่แล้วก็ไปต่อนะไม่ได้ก็รอโคโรโบใหม่ๆหน้าที่ของเราก็คือหากบ อ่ะหลักๆเลยนะครับเปิดไม่ได้ให้หากบแต่ว่าเบื้องต้นต้องมีทีมพื้นฐานที่ดีก่อนนะเออไม่ใช่ว่าทีมพื้นฐานไม่ดีนะครับอย่างที่บอกว่ารอบโคโรโบเนี่ยเหมาะมากกับการสร้าง ไอ ดี นะครับเปิดจนกว่าจะได้นะเพื่อให้มันเป็นพื้นฐานหลักของ ไอ ดี เรานะครับที่เหลือพอผ่านโคโรโบต่อไปเปิดไม่ได้ให้หากบเห็นไหม กบผมเพียบเลยนะครับเนี่ยสี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบอ่ะ max ได้หนึ่งตัวนะครับ สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ max สองตัว นี่ครับสองตัวสองตัว max ได้สองตัวอ่ะผมก็เก็บต่อยังไม่ปั้นเพราะว่าปั้นมามันก็ไม่มีตัวอะไรมารีวิวนะทุกคนรู้จักจระเข้ทุกคนรู้จักบูนดุยางแล้วคือก็เป็นเหตุผลในการทำช่องส่วนหนึ่งนะเอาวันนี้ประมาณนี้นะกันใครเปิดกาชาขอให้โชคดีไม่เกลือเหมือนอย่าง ไอ ดี ห้า นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ